โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านห้วยทรายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นหมู่บ้านนี่ใช้เมื่อกี้นี่ไปบ่ได้เด็กน้อยอ่ะ ยังเห็นบักหลายๆนึง เอาล่ะขนมนี่ อ่ะปันกันกินเด้อลงมือก่อน ลงมือก่อนเออ แบ่งกันกินเด้อนี่นี่เป็นนั่งปันกันกินเด้อ ให้ผู้ใหญ่นำแหละบ่ให้แต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็กินเป็นคือกันนะว่า <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้บ่เตียงก็สิมาต่อ มีอยู่เฮือนหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ที่ค่อนข้างที่จะทุกข์ยากขาดแคลนอย่างว่าแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากเฮือนซานลานแป้นนี่ก็เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ายังมีอีกบุคคลหนึ่งที่ ครอบครัวหนึ่งแหละที่ทุกข์ยากขาดแคลนเนาะ ในหมู่บ้านนะสบายดีอ้าย
เจ้า
เฮ็ดหยังอันนี้
หนึ่งเข้า
โอ้ มันยังหวดบ่คือมันยังอันนี้
เออ
ไหม้บ่อันนี้
ไม่แล้วเจาะเอา
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืมเจาะเอาอันนั้นเนาะ
เออเจ้า
โดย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  เอาเพิ่นบ่ได้อันนั้นบ่ซะอยู่ในในนี่เพิ่นบ่ได้อันเป็นชานเอาบ่
เออว่าเราบ่ได้ซื้อบ่มีเงินซื้อ
อืม โดยโดยโดยเฮิงแต่บ่มันสิสุกนี่
เออเฮงโตบ่เอ้ย
อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย มันก็ยังใช้แบบนี้อยู่ธรรมชาติแฮงอีหลีเนาะ
มันหักเลยเมื่อกี้ก็เลยลูกเอาเฮ็ดหักแล้วเฮ็ด
อืม โอ้โดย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  เออสบายดีเอ้ยสบายดี
สวัสดี
เออโดยโดยโดยสบายดี เฮ็ดหยังอันนี้
เช็คชาติ
อ่า
อนามัย
โดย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 แล้วขออนุญาตนี่ไหมนี่ อ่า
ตะละกัน
อันนี้จะคอเจ้าแหละอย่ามาพี่ฮะที่นี่ไม่ก็ได้ โอเค อ่าไว้แกงกินบ่
เออ
อ่า โดยโดยอันเจ้าชื่อหยังเนาะเอ้ย เจ้าชื่อหยังเนาะ
นางแตง
แตง
อืม
อ่าอายุจักปีแล้วเนาะ
เจ้า บ่ฮู้จักเอ้ย
บ่จัก
เออ
บ่จื้อบ่หรือจั่งใด
เออบ่จื้อ
เอ่อ โดยอันนี้เฮือนซานเจ้าบ่
เออเจ้า
ปลุกตะหึงแหละ
แต่ห้องแล้ว
ได้จักปีนี่เอ้ย
สองสามปีแล้ว
เอ่อ โดยโดยจะมีลูกจักคนเนาะ
สามสี่
สี่คน
ห้า
อืม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เจ้าออกเฮือนต่างแล้วบ่นี่น่ะ
เอา
ฮะ
เจ้า
อ๋อ โดยนี่เนาะพี่น้องมันเป็นไม้ ไม้กระพากเบิดเอามาจะใช้ไม้นี่
มาตาป้า
เออไม้ธรรมชาติบ่บ่ได้ปลูกเอาบ่
บ่
เออๆๆๆมันก็มันก็รั่วอยู่ติฝนตกนี่รั่วอยู่บ่
หัว
โอ้ หังมุงไปซื่อๆเนาะ
อืม
อ่า อันให้หน้าตะกร้าเจ้าก็มีอยู่เว้ย
บ่ เฮ็ดให้
เออ เอามาข้าวน้ำได้ซะเพราะกุ้มกินอยู่บ่แต่ละปีเอามาจะใช้กิน
บ่ได้กุ้มเอ้ยอุดคูปีเอ้ย
อ่า
กินชามชามเดือนสี่เดือนนี่ก็หมดเขา
อ่าๆๆๆ
เฮ็ดให้
อืม อืมหม่องดินดอนหม่องเจ้าอยู่นี่ก็ดินเจ้าเองบ่นี่เอ้ย
เจ้า
อ๋อ เออๆๆๆๆเจ้าเป็นคนอยู่ในบ้านนี่เนาะ
อืม
อืม โดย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  ป้าเบิ่งหะอันน่ะผ้านี่ มันคือเป็นในนี่นี่เอ้ย
มันหัก
บ่ มีอันเดียวนี่บ่ครอบครัวนี่
ช่อง
<laughs> โอ
เนี่ย้ถก
ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีอะผ้าก็ไปจนอันนี้เนาะ
อืม เออถกอีหลีเลยเคยกินก็มีเลย
เออบ่ได้ทุกข์ลิ้นๆอันนี้
อืม
ทุกข์อีหลีหลอ
ถกอีหลีเหรอ
ป้า มันเป็นหยังไงคือเป็นในที่ไปฟันหยังคือโรคเรียแท้
ทันไหม
บ่ เออ
ทันไหมก็ไม่ทัก
ฟันไม้จนหักคือนะไปทางให้บ่
อืมชื่อ ต้อแล้วพากินเนี่ย
เออโดยโดย อันนี้บ่สิแกงกินแลงน่ะ
เจ้า
มันสิอิ่มอยู่บ่จักคนอันนี้เอ้ยกินน่ะ
ไม่ได้อิ่มเลย
อืม จักคนนะกินอันนี้
จำจำจำจิ้มเอาเลย แจวเอาอ่ะ
โอ้แล้วจ้ำเอา
อืมมันบ่มี
โดยโดยโดย อ๋ออันนี้ก็เอาผ้าอ้อมเอาเนาะ
อืม
ลมพัดกลางคืนบ่หนาวบ่โทษเด้อนี่
เจ้า หนาวเอ้ย
เออ ลูกอันนั้นจะมีลูกจักคนนะจะว่ามี เอ้ย
chỉ tỏ sườn
ผู้ใหญ่ไปใช้ได้
ผู้ใหญ่นี่
อันนี้บ่ผู้ใหญ่เอาบัดที่เรือไปใช้ซะ
อืม ปุ่นเลย ไปเห็น
ใช้ อันนี้
นี่
สมกอกสมแก๊กนี่แม่นเบิดบ่นี่
ตะบอนี่
ผู้ใดตัวนี้ผู้นี้
เนอ
เออ
ช่องนี่ผู้ชาย
เออ โดยโดย
ยังอยู่ช่อง
อืม ผู้ชายสอง
อืมเจ้า
ผู้หญิงจักคนเลย
สามคน
ผู้หญิงสามเป็นห้าคนพู้
อืมเจ้า
เออ โดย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  ใช้อันน่ะน้ำในเจ้าไปเอาใช้มาใช้นี่เนาะ
ปลาห้วย
ตักเอาห้วยอยู่ใช้ห้วยพู้
เออห้วยอยู่ เออ
ป้า พี่น้องเอ้ย
หาบเอา
เออๆๆๆ หาบเอา พี่น้อง เขื่อนซาน ลึกพิโลอีหลี
บอกแม่ให้เบิ้ลก่อนนุ้ย
อืม โดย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  อันนี้อันนี้เฮามาใช้เทื่อนึงนี่จักปีมันสิใช้งานได้เทื่อนึง แบบว่าจักปีมันมันสิดอกนะเฮาไปถ่ายใหม่
ชาไปนึ่งช่างไป มันหัวไปนึ่งก็แล้ว ผักนี่
เออ โดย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  พี่น้องเอ้ย อืมเนาะสุดๆอยู่ อืม เอาเอาขนมนมมือก่อนล่ะ
นับได้ก็มี
นมก่อน
นับไปไอ้
เออเอาโอเคโอเค อ่ะปันกันกินเด้อ เออ ผู้ใหญ่นี่เข้าโรงเรียนนะบ่ครับ
บ่
คือบ่เข้านี่
เขาน่ะบ่มีไปอยู่ เชื่อบ่มีไปชังเขาได้ฉัน
เออ
เงินยายชื่อก็บ่มี
เออเข้าโรงเรียนในบ้านนี่เพิ่นก็บ่ได้จ้างบ่
เจ้า
อืม โดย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  เอาโอเคซันเดี๋ยวเฮาอันน่ะ สิช่วยเจ้าก่อนเด้อเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อกินเด้อเอ้ยเด้อเอาห้าสิบพันอ่ะ
เจ้า โชคดีมีมัน
โดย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 
โชคได้โชคมัน ให้ร่ำให้รวย
เออ อ่าสาธุเนาะอ่าโดยโดยโดยมาขอขอไม้เนี่ย เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสิรบกวนเวลาเราเฮ็ดกินกำลังสิเฮ็ดกินข้าวแลงเนาะ
เจ้า
โดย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  อืมโอเคใช่พี่น้องเดี๋ยวเราก็สิไปต่อ เฮือนอีกหลังพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็พู้ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยมีแต่คนทุกข์คนยาก ป๊าดในหมู่บ้านนี่ก็ลึกอีหลีนี่ อื โอเคพี่น้องฮะเขาเขาก็สิมาต่ออีกเฮือนหลังหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดี
เออ
โอ้สบายดีล่ะ
เออ
อ่าลูกบ่นี่ฮะ
เออ
เออมานั่งลงนู้นมานั่งพี่มานั่งพี่
ดูกัน
มานั่งลงพี่นะอ่า กินว่าขนมน่ะ อ่าโดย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 
อืม
อันนั้นลูกสาวบ่
เออจะจะโดยโดย
เอ อจะคนเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนี่ไม่นี่ จะคนอันนะฮะ
เนี่ย
ลูกลูกทั้งเบิดนะ
ลูกทั้งหมดอันเท่าไหร่เขาว่า ชาม
สามคน
เออห้า
ห้าคน
เออ
ไปใส่เบิดซะ
อันเขาโรงเรียนแหละ
ของเฮียนแล้วโอ้เพิ่นทันได้เลิกเฮียนเนาะ
เออ เจ้า
พวกนี้บ่ได้เข้าบ่นี่
เขาทั้งหมดมันมือ
เออ
มันว่าอย่าอาบน้ำมันว่ายันเขาให้แล้วจะไหนนี่
เออ ชื่อหยังนั่นล่ะ
นางจุกชิดา
อายุจักปีเลย
จักแล้วเขาบ่ฮู้จักบ่ได้จดไว้
บ่ได้จดเจ้าได้ใช่เจ้าชื่อหยัง
ว่า ค่อยชื่อนางยอด
ยังเยิด
เออ
อ่าอันอันอายุจักปี
ค่อยบ่ฮู้ค่อยก็
บ่ฮู้คือกัน
อืม
โอ้หมอน้อยนี่ได้ใช่
มานายนี่ได้แล้วสองปีสามปีพุ่นแหละ
อ่าชื่อหยังนี่
อันนี้หัน ท้าบักจ้อย
สาวจ้อย
เออ
อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
อืมพากันอยู่กันได้สิ
อ้าวเฮ็ดได้ทุกข์ยากปากหมองเลย้
โอ อยู่กันจักคนอันนี้เบิดนี่
ลูกเอ้ย
เบิดทุกเบิดน่ะจักคนรวมเบิดน่ะจักคน
เขาว่าชี้คนเขาว่า
สี่ ลูกหั่น
ชี้เขาว่าเดี๋ยวนี้ฮะ เขาไม่ได้นับ ห้าคนลูกคอยฮะ
ลูกเจ้าของก็ชื่อว่าตักเดี๋ยวนี้
เอ้าบ่จักเขาไม่ได้นับ้
โอ บ่ได้นับเพราะลูกเจ้า
ไม่นับลูก
โอ
นับไป้ยังลูกเลย
ยเจ้าก็โพดโพดอกที่บ่ลืมลูกเจ้าของ
อ้าวบ่จักเลย
เออโดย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 
อืมเจ้า
เออข้าวน้ำจำปานี่เอามาจะใช้กินเนาะข้าว
โอ้ยเฮ็ดให้นี่ก็ ช้างกินหมดจักเฮ็ดในใดเฮ้ย
ช้างกิน
อือ
ช้างใช้ไม่ใช้ช้างป่าน่ะ
เอาช้างป้ายอ่ะ
โอ้มีฮอดช้างป่าพวกนั้นนี่
อืม
โอ้พี่น้องมันเป็นดงบ่นี่ฮะ
จักแล้ว
โอ้ ช้างมากินเบิด
บ่ได้หมดทั้งหมดมันกินหันมาบ่ได้หลายเอ้ยได้ข้าวก็
ได้จักชอบ
คันได้ก็คันชิลายก็ เจ็ดสิบ
อื
มองนี้แหละมองเจ็ดชอบนี่แหละ
มเจ็ดชอบบ่แม่นเจ็ดสิบเจ็ดชอบ
อืม บ่เออเจ็ดชอบ
เอ่อกุ้มบ่บัดนี้ปีนึง
บ่แล้วบ่ได้กินแล้ว
ได้จักเดือน
ข้าวหั่น
กินเบิดหั่นน่ะจักเดือนได้
ได้แล้วสามเดือนสี่เดือนพุ่นแล้ว
เบิด
หมดบัดนี้
บัดนี้เอามาจะใช้บัดนี้
เอาจักเอามาแต่ใช้อยู่แล้วแงบๆงอบๆล่ะ
บ่ได้ไปคอเอาบ่ซะ
ข้อก็ช่องสามมือก็ข้อเท่านึง
ไปคออยู่ไสไปคอ
จักแล้วไปข้อ ไปหมดบ้านหมดเมืองนั่นแหละ
ไปเบิดบ้านเบิดเมือง เออ
ผู้ใดให้ก็กินผู้ใดบ่ให้แล้วข้าวบ่ให้ก็บ่ข้าวบ่มีก็ อยู่เฮ็ดได้ฉัน
เออ
กินลงมาลงมากินผักกินหญ้าเอ้ยเฮ็ดได้
เอ
จะกินทุกวันข้าวหันบะหมี่เห็นได้ได้ฉัน
กินผักกินหญ้าไป
เออกินผักกินหญ้าเห็นได้ฉัน
เออ
<laughs> บ่มีข้าวกิน
หม่องอันน่ะเฮือนชานเจ้านี่ปลูกแต่ตั้งแต่หึงแล้วบ่จักปีละ
โอ้ยเตะเอาพอนี่ จักสิขุดอะหยังสิขายหยัง
อื
บ่มีหยัง
ม
บ่มี เฮ็ด จักเฮ็ดได้ได้มันเว้าจึงมีเฮือนอยู่เฮ็ดเดี๋ยวนี้ บ่มีไปช่างเฮ็ดไปช่างอยู่ซื่อๆ
อยู่บ่ซื่อๆบ่มีหยังเลยนี่เนาะ
เออ เออบ่มีหยังเลย
อ๋อ
สิไปหาเงินไปหาคำก็จักไปหาอยู่ไสละเว้า
โดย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 
อ่าเจ้า
อืมพ่อเพิ่นไปไสตอนนี้เนาะ
ไปเล่นในบ้านนี่แหละ
อ่า
อ่า
โดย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 
อ่า
อ่าเดี๋ยวเด้อเฮาถ่ายเบิ่งทางในนี่เด้อ
เจ้าเจ้า
อืมใช้หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้า
หันแล้ว
อันนั้นข้าวบ่น่ะ
บ้า อากี้แล้ว
อืม
นุ่นนี่ก็ไปค่ะละ
อืมใช่สิหม้องอยู่หม้องนอนก็บ่ได้มีนอนสาดนะ
นอนฉะชาย
อ๋อ
บ่มีมันนอนนอนฉะชายอยู่แล้ว
โดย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 
เจ้า ข้างน้อยบ่มีวิชาไงได้
อืม อืมอืมอืม โดยโดยอันนั้นยังปลูกผักบัวก็ปลูกแบบซั่นได้บ่น่ะ
เออปลูกบัว
เออเฮ็ดแบบซั่นเลยบัดน้ำมันไปเอาอยู่ไสใช้เอ้ย
เอาไปตักเอาเว้ย
ตักอยู่ไส
อยู่โหยพุ่นแล้ว
อยู่ห้วยพุ
อือไก่เอ้ยห้ามเอา
อ๋อน้ำกินก็อยู่พุ่นบ่
เออโดยโดย
อ๋อบัดไปอาบก็ไปอาบอยู่พุ่นบ่
เจ้า
อ๋อ
อาบอยู่พุ่นแล้ว
โดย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 
อ่า <laughs>
บัตรบัตรไฟฟ้านี่บ่ได้มี
บ่มีหยัง
อืม
บ่มีไผผาบ่มีไผพีอยู่เฉยๆนี่แหละ
อืมอืม
เออเฮ็ดได้จังหาได้ได้จังใดนี่
อื
อือทุกข์อะไรอยู่
ม โดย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 
เออ
เวลาหันน่ะเอาหยังสิเยืองกลางคืนเวลาเยืองกินข้าวกินน้ำ
โอ้ยกินแต่เว้นแล้วก็อยู่แล้วบัดนี้
อืม
ข้าวกับไผผ้าอ้างคอยบ่มีไปสั่งอยู่
อืม
อืม
โดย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 
อ่าเจ้า
เอาเอาล่ะขนมนี่ เอานมมือดูนมมือกัน
นับแล้วก็นับ
นมมือโอเค
โดยโดย
นมมือดู
เออเออเออช้าดูเออ
อ่า อ่าอ่า อ่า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 กินแบ่งกันกินนะ
เออโดยเออ แบ่งกันกินเออ
อ่า
อ่ากินนะเออ
กำเงินสิไปซื้อหยังในในมือจะรออยู่นะ
นาวอีไม่ใช่ชื่อขนมนี่แล้ว
อ๋อเอออ่ะกินกินพากันลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
เออจ้าละกันจ้าละกัน
กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ยังอยู่แล้ว
ข้าวแต่เช้าพุ่นไหล
เอากินแล้ว
กินกับหยัง
กินกินกับผัก
กินกับผัก
เออ
อื
หนึ่งผักละกินบัดนี้
ม โดยโดยอันนี้บ่ถั่วแจ่วกินข้าว
บ่มีหากิน เออโดยเจ้าเจ้า
อืม บ่
ทำกับมะพริกกิน
บ่มีแนวคบแนวกิน
ว่า
อันนี้อันนี้ผ้าบ่นี่คือหยังอะ
เออผ้า
ไป
มันลดแล้ว
ไปเฮ็ดหยังอันนี้
อาจะเฮ็ดไปช่างเขาเฮ็ด บ่รู้จัก
อ่ามันพี่น้องเอ้ย สุดๆอันอยู่หม้องดินดอนหม้องเจ้าอยู่นี่อันนั้นนั่นเองอันดินเจ้าเองบ่
อันนี้หั่น
อืมแม่น
โดย
อืมเพิ่นปันให้บ่หรือว่าจะมาจั่งใด
เพิ่นปั่นทางเอาอยู่ทางเอาแล้วก็ซื้อเอาแล้ว
ทางเอาเลย
เออนี่ทางเอาเลยนี่ของเขานี่ของหมู่ก็เฮ็ดนั่นนี่ของค่อยแคมนี้ล่ะ
อื
หมู่ก็ตั้งเฮือนนี้แล้ว
ม
อยู่พุ่นก็คือว่าเว้าอยู่พุ่นก็ของเขาพุ่นอีก
ซื้อเอาบ่นี่
อันนี้หั่นบ่ได้ชื่อแต่เป็นหันทางเอาเดี๋ยวนี้หั่น
ทางเอา
เออแต่กี้หันทางเอาเดี๋ยวนี้หันชื่อเป็นเงินแล้ว
อ๋อ
อือ
เท่าไรสมมุติว่าเพิ่นขายต้น จำเจ้าอยู่นี่
โอ้ย ได้ละ สองสาม ล้านเพิ่นแล้วอันนี้บ่ได้ซื้อ
อ๋อ ตั้งแต่เฮิงพุ่นน่ะทางเอาเลย
เออโดยโดย
<laughs> เออไม้เอาเลยพี่น้องเอ้ย
เออหมายเอาเลย คอยแต่ตั้งเฮือนนี่แหละคอยก็บ่ได้ทางไว้
เออ อืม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 
อืมทางไว้
อืมตะกี้มันเป็นป่าเบิดเลยบ่นี่
โอ้เป็นป่าโอ้เป็นกกโอ้เป็นกกใหญ่พุ่นเลยเป็นกอพุ่นแล้ว
รกบ่ตะกี้ อ๋อ
อือนี่ทางแหละมันแป้นละเดี๋ยวนี้
เป็นทางเพิ่นตัดออกนำอะเนาะ
เออโดยโดย
พี่น้องเอ้ยเฮือนก็กระปอกกระแป๊กอยู่พี้แหละ
เจ้า
โอ้ โดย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  อืมบัดบัดไร่นาเจ้าน่ะบ่มีบ่
บ่
อื
บ่มีหน้าให้แต่ให้ค่อยทุกข์
ม อืมไร่นี่ก็ไปทางเฮ็ดอยู่บ่ในป่านี่
อือ ทางในดงในป่านี่
อืม ทางเฮ็ดไปเลยบ่บ่ได้แม่นของเราบ่แต่เฮ็ดไป
เฮ็ดเอ้ยคันปีปีหน้านี่ก็ให้ลกหันป้า แล้วก็เอาทางใหม่อีกบัดนี้หั่น
อืม อืมทางใหม่ไปเลยเลย
เออทางใหม่เลยเลย
โอ
ทุกข์เฮ็ดได้ฉัน
้ อือ
อืม
ทางจักมื้อเพื่อสิได้ไร่หนึ่ง
โอ้ยหลายมือเพิ่นแล้วฮอดเดือนเพิ่นแล้วอยากได้หลายอื้อ
เป็นเดือนพู้ ป๊า
เป็นเดือนเพิ่นแล้วทางนี่เอาผ้านี่แหละทางหั่น
อืม
อืมทาง
ทุกข์ยากอีหลีนี่เนาะ
เจ้าบ่ ฮะ
ทุกข์อีหลีว่ะ
อาทุกข์อะไรแล้
โอ
ว
้ เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือว่า
<laughs>
สุดยอดอยู่
เออ
อืม อืมบัดอันเคยเข้าในเมืองในนาอยู่บ่ขอโทษเด้อ
เจ้า
ในเมืองเคยไปอยู่บ่
ไม่ได้ไปเลย
บัดจากซื้อเครื่องอะซื้ออยู่ไสจ๊ะ
อยู่เครื่องก็คันลูกหลานก็ไปแล้วก็พาเงินบ่ได้หลายได้
อื ม
ช่องสามพันแล้วฮอดแสนก็ ให้ลูกหลานพระพระให้ลูกหลานแล้วก็พอ
อื
อย่าไปทั้งหมดแล้วบ่มีเงินนี่ขน้อยบ่มีเงินเฮ็ดได้
ม อยากไปอยู่แต่บ่มีเงินเนาะ
เออบ่มีเงินไป แล้วอย่าอย่าเห็นแล้วเมืองนี่อย่าเห็นแล้วอืม
อืม บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่บ่เคยเห็นบ่เคยไป
อื
อืมบ่เคยไปจักเทื่อ
ม โดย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 
นั่นอืมเจ้าเจ้า
โอ้
เขาว่าโอ้เดี๋ยวนี้หัน
ก็แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นเลยเมืองนี่
เห็นทะมวนหักเห็นเดี๋ยวนี้หันเอาลูกเอาผัวไปเห็นเลย
เห็นตั้งแต่ข้าวตะกี้พู้น
เออ
ป๊า
เห็นแต่ข่าวตะกี้ผุนแต่น้อยผุนแล้ว
บัดลูกหลานลูกใหญ่มานี่เคยพาเขาไปอยู่บ่
บ่บ่ได้ไปเลย
บ่เคยเห็นเลย อ่า
เขาชื่อในบ้านนี่นี่เขาเอามาให้เขามาแล้วชื่อเอา
อื
อืออายเอ้ย
ม บัดเสื้อผ้านี่ได้เสื้อนี่เสื้อเจ้าสิซื้ออยู่ไส
เชื่อคอยนุ่งนี่
อา
เชื่อคอยนุ่งนี่คือชื่อในบ้านนี่เขาเอามา
ในบ้านบ่
เออ
โอ
เขาเอามาแต่เมืองเจกะชื่อเอาคันเงินจบแล้วชื่อเอาคันเงินมีจบแล้วเอามือ
้ อ๋อ
เออ <laughs>
โดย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 เพิ่นใช้รถมาขายบ่
เออ เจ้า เออ
โอ้
เขามาขายแล้วเขามาขายแล้วก็
โดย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 
เชื่อเอาคันจบเงินนั่นคันไม่ได้จบแล้วก็ มาแล้วไม่ได้ชื่อแล้ว
อืม โดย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 
เจ้า
อ้าวโอเคจ้ะพี่น้องเนาะ
ถูกเห็นได้ ถูกเออโดย
อ่าโดยโดยโดย อ้าวซะเดี๋ยวเราสิเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อปลาแดกแป้งนัวก่อนเด้อเราบ่ได้ซื้อหยังมาฝากมื้อนี้
เออแช่ ถูกละเอ้ย
อ่าโดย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 เอ้าอยู่ดีมีแรงเด้อ
ให้ใครได้ เอออยู่ดีไม่แห้งอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้เด้อหลันจู
อืมสาธุเนาะ
คุยเด้อ
โดยโดยโดย
เออ ที่เป็น ให้ตลอดปลอดภัยช้าถูก
โดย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 
ไม่แห้งละเลย
โดย อ่าเรากลับก่อนเด้อบัดนี้เอ้าโดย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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แน่ ประมาณให้แน่
เมื่อยใจพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจั่งใด ครั้งแรกเนาะบ่เตียงสิมาเห็นแบบนี้ เป็นเบิดหมู่บ้านเลยพี่น้องเฮ็ดกระดูกกระเดบอยู่บ่ซิ จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงก็ได้ ป๊าโธ่ ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ครอบครัวแล้วก็มีลูกห้าคนแต่ว่าเพิ่นก็เราสื่อสารกันก็ยากยากพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นชนเผ่าลาวเทิงแล้วก็อยากลำบากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะในการสื่อสารพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็พอได้ปูๆปลาๆเรามีลูกห้าคนแล้วก็อ่าพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวเราหั้นมีทั้งเบิดอะเจ็ดคน แต่ว่าไร่นาตะกร้าน่ะบ่มีแบบอาศัยว่าไปถาง ไปถางป่าแล้วก็เฮ็ดไร่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ข้าวปีหนึ่งได้หกสอบเจ็ดสอบข้าวเปลือกซึ่งมันบ่พอกินเนาะ โอ้ ถือว่ายัง คิดว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยนี่เรายกแบบท่งตำเอาได้พี่น้องเอ้ยข้าวก็ได้นี่ นี่เป็นครก ครกอันน่ะดิน นี่เนาะแล้วก็ตำเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ย บ่เตียงขอตัวไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยังมีอีกหลายบ้านหลายเฮือนเนาะ เพื่อนผู้หลังกระปกกระแป๊กปุกกระปิกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> เจอศึกหนัก โอเคพี่น้องไปแล้ววันนี้พี่น้องบ๊ายบายแล้วพี่น้องไปสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ